สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆนะครับ วันนี้อยู่กับเซียนขอนแก่นเช่นเคยนะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ อ่ะ แต่เซียนขอนแก่นก็เน้นให้ไปที่ ลาวสตาร์เฉพาะกิจนอยรวมลาว ดาวโจรปกติดาวโจร วี ไอ พี นะครับสำหรับวันไหนที่มีลาวพัฒนาก็สามารถที่จะนำไปเล่นลาวพัฒนาได้เลยนะครับเพราะว่าลาวพัฒนา ก็อยู่ใน ที่เซียนขอนแก่น เน้นไว้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับแนวทางวันที่ยี่สิบสามเดือนวันที่ยี่สิบสองเดือนสามนะครับก็ สำหรับท่านใดพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะรับข่าวสารดีๆหวยเด็ดๆเลขดังๆจากเซียนขอนแก่นนะครับ ก่อนที่จะไปตามแนวทางวันที่ยี่สิบสองนะครับเดือนสามเซียนขอนแก่นก็จะขอสรุปแนวทางวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสามนะครับ ก่อนนะครับก็จะขอสรุปแนวทางวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ อ่ะมา มาตามกันเลยนะครับย้ำนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับย้ำนะครับเป็นแค่แนวทาง คำเตือนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุด อ่าก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ อ่าเป็นแค่แนวทางนะครับผมอ่ามาดูสรุปผลวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกไปด้วยกันเลยนะครับดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับดูไปพร้อมๆกันเลย อ่ะ นะครับ สำหรับสรุปผลวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสาม นะครับเด่นวิ่งรูดนะครับ หกกับห้านะครับเด่นวิ่งรูดหกกับห้าสำหรับสายวิ่งสายรูดไม่ควรพลาดนะครับ เซียนขอนแก่นวิ่งรูดหกวิ่งรูดห้าแต่เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดหกนะครับเบิ้ลก็คือหกหก ห้าห้านะครับส่วนตัวเจาะก็คือหกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง อ่ารองห้าก็คือห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองนะครับ อ่ะ มาดูนะครับมาดูกันเลยลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสามนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสาม ลาวสตาร์ บนเก้าสองสอง เจ็ดสามล่างนะครับ ลาวสตาร์วันนี้หลุดนะครับวันนี้หลุดนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น ก็มาต่อนะครับนอยกาชาดนะครับวันนี้นอยกาชาดอ่าเซียนขอนแก่นก็เห็นนอยกาชาดผลออกมานะครับ หกสองหก ล่างสามแปดนะครับ บนหกสองหกล่างสามแปด ก็เข้าไปที่วิ่งเข้าไปที่วิ่งรูดหกนะครับ เข้าไปที่วิ่งรูดหกเซียนขอนแก่นเจาะให้หกสองมาสองหกนะครับสำหรับกาชาดนะครับหน่อยกาชาด อ่ะนะครับผม ตามมาดูต่อกันต่อเลยนะครับเฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจ บนหนึ่งสองศูนย์ล่างสี่แปดนะครับ อ่าวันนี้เฉพาะกิจหลุดนะครับเฉพาะกิจหลุดนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่น อ่า มาตามกันต่อนะครับหน่อยรอบพิเศษนะครับหน่อยรอบพิเศษนะครับบน ห้าห้าหนึ่ง เก้าห้านะครับ ห้าห้าหนึ่ง เก้าห้า โอ้เก้าห้าเข้าไปโอ้ จริงๆด้วยจริงๆด้วยอ่ะครับผม ตอนแรกนึกว่าล่างไม่เข้าเข้าเก้าห้าอ่ะบน เข้าที่วิ่งห้านะครับวิ่งห้านะครับวิ่งห้า อ่าเข้าที่วิ่งห้าจับคู่เน้นๆไปเลยนะครับห้าหนึ่ง นี่คือรอบพิเศษนะครับพิเศษ เข้าไปที่ห้าหนึ่งนะครับตรงๆนะครับ รอบพิเศษเข้าไปที่ห้าหนึ่งตรงๆส่วนล่างนะครับ เก้าห้านะครับเซียนขอนแก่นก็เจาะไปที่ห้าเก้านะครับเข้าไปที่เก้าห้าอ่าเข้าที่ห้าเก้าเจาะไปที่ห้าเก้ามาเก้าห้านะครับก็เข้าไปนะครับ รอบพิเศษนะครับรอบรอบพิเศษอ่ะเข้ารอบพิเศษนะครับเด้งบนเด้งล่างเลยนะครับรอบพิเศษอ่ะมาตามกันต่อนะครับโอ้ ไม่คิดไม่ฝันเลยตอนแรกนึกว่าเข้าเฉพาะห้าหนึ่ง ไม่อ่าไม่ได้มองดูว่าเก้าห้าห้าเก้าก็มีอ่าโอเคครับก็มาตามกันต่อนะครับนอยรอบปกตินะครับรอบปกติ รอบปกตินะครับบนหกหกสี่ล่างสามสามนะครับเซียนขอนแก่นก็เจาะไปถึงหกสองนะครับไปแค่หกสองส่วนวิ่งก็คือเข้าวิ่งหกนะครับเข้าวิ่งบนหกนะครับ วิ่งบนหก อ่าทั้ง ตัวหลักหลักร้อยนะครับก็เข้าไปนะครับหลักร้อยก็เข้าหกหกสี่นะครับถ้าวิ่งรูดก็เข้าไปที่หกสี่เลยนะครับเข้าวิ่งรูดหกสี่ นะครับผมก็มาตามกันต่อนะครับนอยรอบ วี ไอ พี นะครับรอบ วี ไอ พี บนหกสามหนึ่งล่างหนึ่งสี่นะครับบนหกสามหนึ่งล่างหนึ่งสี่เซียนขอนแก่นก็ เข้าเฉพาะวิ่งหกนะครับเข้าวิ่งหกนะครับ วี ไอ พี วิ่งหกนะครับเข้าที่วิ่งหกอ่านะครับผมโอ้ รอบพิเศษนะครับอ่าสรุปผลนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสามพศสองพันห้าร้อย วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็สรุปผลนะครับ อ่าหน่วยกาชาดเข้าไปที่ อ่า เน้นที่หกสองมา มาสองหกนะครับหน่วยกาชาดส่วน อ่าหน่วยรอบพิเศษนะครับ เข้าบนเข้าเข้าบนเข้าล่างเลยนะครับตัวเจาะเน้นๆนะครับ วงกลมนะครับห้าหนึ่งตรงๆนะครับส่วนล่างก็ให้เจาะเน้นๆห้าเก้ามาเก้าห้านะครับ มาเก้าห้าสำหรับรอบพิเศษเด้งบนเด้งล่างนะครับ อ่ะ แล้วก็ในรอบปกติอ่าสำหรับวิ่งรูดนะครับวิ่งรูดหกก็เข้าไปที่วิ่งรูดหกนะครับ รอบปกติเข้าวิ่งรูดหกนะครับ อ่าถ้าใครวิ่งรูดก็เข้าไปที่หกสี่ตรงๆนะครับ ส่วนสำหรับ ท่านไหนที่ชอบวิ่งนะครับก็คือ วี ไอ พี ก็เข้าไปที่วิ่งหกนะครับ อ่า ยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ตามเซียนขอนแก่นนะครับวันนี้นะครับ เข้าไป เด้งบนเด้งล่างนะครับรอบพิเศษนะครับผมอ่ะ ส่วนวิ่งรูดหกก็เข้าไปที่ วี ไอ พี หกอ่าเข้าไปที่ปกติ หกสี่นะครับเข้าวิ่งรูดนะครับ อ่า <coughs> มาดูกันต่อนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันที่ยี่สิบสองนะครับวันที่ยี่สิบสอง อ่าเดือนสามนะครับวันที่ยี่สิบสองเดือนสาม อ่านะครับมาดูนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น <coughs> ขออภัยนะครับ อ่าสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆหวยเด็ดๆเลขดังๆสำหรับแนวทางของรัฐบาลเซียนขอนแก่นก็วางให้ไปแล้วนะครับสูตรชนสูตรท่านใดที่ชอบก็นำไปจับเอาเองได้นะครับแต่เซียนขอนแก่นก็จะขอเวลาอีกสักประมาณ สามสี่ วัน นะครับก็จะไปจับให้นะครับผมแต่ตอนนี้ขอวางนอยไปก่อนนะครับผม สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับท่านที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับเซียนขอนแก่นด้วยนะครับเข้าไปที่ช่อง บี ที Channel นะครับช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเซียนขอนแก่นด้วยนะครับอ่าสำหรับเซียนขอนแก่นวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสามนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเซียนขอนแก่นก็ วิ่งรูดนะครับเด่นวิ่งรูดนะครับ เด่นวิ่งรูดนะครับ เด่นวิ่งรูดไปที่ สี่ กับสามนะครับเด่นวิ่งรูด สี่กับสาม หนึ่งชุดเน้นๆนะครับหนึ่งชุดครับผมอ่ะหนึ่งชุด เลขเด่นนะครับเด่นวิ่งรูดสี่กับสามนะครับส่วนเบิ้ลก็คือ สี่ สี่ สาม สามนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดก็ไม่ควรพลาดนะครับ สายวิ่งสายรูดวิ่งสี่วิ่งสามนะครับวิ่งรูดสี่วิ่งรูดสามแต่เซียนขอนแก่นเน้นไปที่วิ่งรูดสี่นะครับ เน้นไปให้ที่วิ่งรูดสี่นะครับ สำหรับท่านใดที่มีทุนนะครับก็สามารถที่จะนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้นะครับ อ่ะ จับคู่นะครับจับคู่นะครับผมสี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า แล้วก็ตามมาด้วยสี่ ศูนย์นะครับ ส่วนรองสามนะครับรองสามก็ไปที่ สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้าแล้วก็ตามมาด้วยสาม ศูนย์นะครับสาม ศูนย์อ่ะ นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่มีแนวทางก็เข้ามารับแนวทางกับเซียนขอนแก่นได้นะครับหรือว่าจะรับไปพิจารณากับ ดูกับเซียนเปรียบเทียบกับเซียนอื่นๆนะครับท่านอื่นๆนะครับก็สามารถที่จะนำเลขเด่นวิ่งรูดสี่กับสามไปจับคู่ประกบกับ เซียนท่านอื่นๆได้นะครับเด่นวิ่งรูดสี่รองสามนะครับวิ่งรูดสี่วิ่งรูดสามแต่เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปวิ่งรูดสี่นะครับ ใครไม่ชอบวิ่งรูดสี่ก็ไปวิ่งรูดสามได้นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้นะครับเจาะไปให้ไปที่ สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า แล้วก็สี่ ศูนย์นะครับ ส่วนรองสามนะครับ ก็ จับคู่ให้ไป เจาะให้ไปที่สาม หก สาม เจ็ด สาม เก้า แล้วก็สาม ศูนย์นะครับเซียนขอนแก่นก็เน้นๆให้สี่คู่ชุด สี่ชุดคู่หน้านะครับเน้นๆสี่ สี่ชุดคู่หน้าแล้วก็เน้นๆนะครับสี่ชุดคู่ท้ายนะครับส่วนตรงกลางนะครับตรงกลาง เซียนขอนแก่นจะบอกทุกคลิปนะครับตรงนี้กันทุนนะครับ กันทุนนะครับผมอ่ะกันทุนนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นตรงกลางนะครับบอกทุกคลิปนะครับกันทุนสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางนะครับก็แวะมารับแนวทางกับเซียนขอนแก่นได้นะครับ อ่าสำหรับท่านใดที่ อ่าเข้ามาทันก็แคปหน้าจอก็แคปได้แคปเลยนะครับแคปได้แคปเลยสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับ ที่ยังไม่มีแนวแนวทางก็มารับกับเซียนขอนแก่นได้นะครับมาดูแนวทางมารับแนวทางครับผมอ่าวันนี้ อ่าถ้าท่านถ้าท่านใดไม่ทันนะครับก็เข้าไปอยู่ในช่อง YouTube นะครับพิมพ์คำว่า ภาษาไทยนะครับ พิมพ์ภาษาไทย บี ที นะครับ พิมพ์ภาษาไทยนะครับ บี ที นะครับ แล้วก็จุดนะครับ จุด C ตัวใหญ่นะครับ C ตัวใหญ่ H ตัวเล็ก A N N E L นะครับ บี ที Channel นะครับ บี ที Channel นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับเซียนขอนแก่นด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเซียนด้วยนะครับ เข้ามาแล้วนะคืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะรับข่าวสารดีๆหวยเด็ดๆเลขดังๆจากทางช่องนะครับ วันนี้ บี ที Channel ก็มานำเสนอหรือว่ามาวางแนวทางให้นะเรียบร้อย ในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสามนะครับ อ่ะพรุ่งนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่นะครับวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสามก็ถ้ามีลาวก็ เห็นได้ข่าวว่าลาวจะปิดไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะปิดพรุ่งนี้ปิดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้าไม่ปิดก็สามารถที่จะนำไปเล่นลาวพัฒนาได้ด้วยนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง เดือนสามนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง เดือนสาม สามารถนำไปเล่นลาวลาวพัฒนาได้ด้วยนะครับอ่ะ นะครับสำหรับท่านใดนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง บี ที Channel ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ผมพิมพ์ภาษาไทยนะครับบอยไม้สระอีทอทหารสระอี แล้วก็จุดนะครับ C ตัวใหญ่นะครับ C H ตัวเล็ก A N N E L นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย กดตามนี้นะครับ เพื่อที่จะไปเข้าไปเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้เซียนขอนแก่นนะครับ ถ้าพิมพ์แล้วกดเข้าไปนะครับ มันจะเด้งขึ้นมานะครับ บี ที Channel นะครับ ก็อย่าลืมดูที่รูปโปรไฟล์นะครับ รูปโปรไฟล์สวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินนะครับ สวม สวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินนะครับ สวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับ แล้วก็จิ้มไปที่รูปโปรไฟล์สวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาให้กดติดตามนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปโปรไฟล์แล้วกดติดตามไว้นะครับผม สำหรับแนวทางเซียนขอนแก่นมีมาให้เห็นแน่นอนทุกๆวันนะครับ ทุกๆวันนะครับ ก็จะมีมาให้เห็นทุกๆวัน ก็ฝากกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามานะครับมาชมแนวทางของเซียนขอนแก่น มารับแนวทางกับเซียนขอนแก่น ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะครับผม ผ่านได้นะครับ ถ้าไม่ชอบ ถ้าชอบก็จัดได้เลยนะครับผม ก็อย่าลืมเด่นวิ่งรูดสี่กับสามนะครับเซียนขอนแก่นมามีมาให้เห็นแน่นอนนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น มาให้เห็นทุกวันแน่นอนเซียนขอนแก่นก็จะเน้นไปที่ ลาวสตาร์เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ แล้วก็เฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจแล้วก็ ดาวโจนนะครับอ่ะเฉพาะกิจแล้วก็นอยรวมนะครับลาวพัฒนาแล้วก็ดาวโจรปกติ ดาวโจร วี ไอ พี นะครับอ่ะสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางก็อย่าลืมนะครับมารับแนวทางกับเซียนขอนแก่นนะครับ อ่าพิมพ์ บี ที นะครับภาษาไทยบอยไม้สระอีทอทหารสระอีนะครับ จุดนะครับแล้วก็ C H A N N E L นะครับ บี ที Channel นะครับอย่าลืม ดูรูปที่รูปโปรไฟล์ให้ดีนะครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินนะครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินนะครับ เข้ามาให้กำลังใจเซียนขอนแก่นได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเซียนขอนแก่นก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ